สวัสดีครับ วันนี้บริษัท CGS ได้มีงานสัมมนาในหัวข้อเรื่อง Technology Jam 2024 ได้รับความร่วมมือจากบริษัท RENISHAW NS Tool MST MAKINO แล้วก็ IWAMA ครับผม
สวัสดีครับ กิติวัฒน์จาก Renishaw ประเทศไทย วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญจากบริษัท CGS ASIA ให้เข้าร่วมสัมมนา วันนี้ Renishaw ได้ให้การสัมมนาในเรื่องของ 3D Probe สำหรับ การวัดบนเครื่องนะครับ ในส่วนของ Renishaw 3D Probe วันนี้เรายินดีที่จะเสนอ Probe ซีรีส์ใหม่ในซีรีส์ QE นะครับ ซึ่งมีขนาดกระทัดรัด แบตเตอรี่เพิ่มมากกว่าเดิมถึง 4 เท่านะครับหวังว่าจะได้รับการต้อนรับจากลูกค้าในประเทศไทย ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ จาก MAKINO นะครับ วันนี้ MAKINO มาร่วมสัมมนาในหัวข้อ Benefit of Five Axis Machine for Die Mold Application นะครับ โดยมีจุดที่ได้ประโยชน์ 3 อย่างคือ 1. จับงานครั้งเดียว สามารถกัดงานได้ครบ 2. ได้ชิ้นงานที่มีผิวดีขึ้น 3. สามารถรวม process หลายๆ process เข้าด้วยกัน
สวัสดีครับผมตัวแทนจาก YN Tech นะครับวันนี้มานำเสนอเครื่อง Mini CNC นะครับในหัวข้อ 3D Solution นะครับซึ่งตัวนี้ครับจะต่างจาก CNC ปกติทั่วไปจุดเด่นของเขาคือ 1 เอามาทำงานพวก Mass Production นะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือว่าเราสามารถโยนไฟล์ที่เป็น STL นะครับเข้าไปในตัวโปรแกรมนะครับแล้วก็ generate เป็นตัว G code สามารถเอามากัดได้เลย ซึ่งตอนนี้มันจะลดขั้นตอนของการทำ reverse engineering ไปนะครับ
ครับ สวัสดีครับ บริษัท Factory Max ตัวแทนจำหน่ายของ NS2 นะครับ วันนี้ก็มาสัมมนาในหัวข้อของ High Efficiency and High Accuracy Milling นะครับ โดยวันนี้ตัวที่นำมาสัมมนาก็คือตัว MSBSH 330 5X นะครับ ซึ่งเป็น End Mill สำหรับ 5 แกน เหมาะสำหรับกัดงานกับเครื่อง 5 แกนครับ
สวัสดีครับ วันนี้ทางบริษัท TS ของเรานะครับ ได้มีการจัดงานสัมมนานะครับ ในหัวข้อของRoughing นะครับ ที่เป็นในส่วนของ Cutting Mode ใหม่นะครับ ก็คือ Adaptive นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ AI นะครับ CAM Tool จะมีในส่วนของ AI Cutting Condition นะครับที่เพิ่มเข้ามาร่วมกับทาง Modino นะครับ แล้วก็ได้ร่วมกันกับ Cenotech ในการพัฒนาซอฟต์แวร์ CAM Tool นะครับ